สวัสดีจ้าพี่น้องพ้อกันอีกแล้วพ้อกันคือเก่าเนาะจ้าเนาะพี่น้องพี่น้องจ้า พาไปเฮ็ด อันหนึ่ง <laughs> พาเขาคั่วคือเก่าค่ะพี่น้องไปเฮ็ดลาบนำกันมื้อนี้สิเฮ็ดลาบหมูเนาะจ้าเนาะ ลาบหมูนะคะไปค่ะไปเฮ็ดลาบนำกันจ้าพี่น้องจ้า จ้าขอยสิซอย หนังซอยใส่เนาะต้มแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สิซอย ไว้สักก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หั่นหนังกับตับเอ้ยกับใส่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวตับสิหั่นสิเอาไปร่วนนะจ๊ะพี่น้องบ้านนี้ ค่ะตับหั่นแล้วนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะไปร่วนจ้ะพี่น้อง นี่เนื้อ สับแล้วเรียบร้อยนะคะพี่น้องเนื้อหมู สิเอาร่วนคือกันค่ะ เรียบนะคะพี่น้อง ร่วนไว้นะคะ ใส่น้ำปลานะให้มันนัวนะพี่น้องสักหน่อย จังแซ่บพี่น้องเด้อ แล้วนะพี่น้องหมู ตับนะคะบาดนี้ มันคือกัน ก็ต้องให้มันแข็งแห้งเลยพี่น้องเนาะ เขาบ่ต้มก็ต้องให้มันแข็งแห้งพี่น้อง พี่น้อง พอสุกนะคะเนาะ ต้องให้มันแข็งหลายเนาะ แค่นี้ก็พอแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ปิดแก๊สเลยเนาะค่ะเนาะ สุกหลายมันแข็งบ่แซ่บพี่น้อง พี่น้องพักไว้จะข้าวเนาะ ให้เพิ่นหายร้อนซะก่อน นี่หั่นเตรียมไว้เรียบร้อยเบิดแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวจังสิลาบได้พี่น้องเนาะ พี่น้องลาบแล้วเลย <laughs> บีบมะนาวใส่ นี่ลาบของลูกเนาะค่ะ ลูกสิบ่ค่อยกินเปรี้ยวปานใด ประมาณนี้นะพี่น้อง ใส่พริกนะคะ ใส่พริก เอา ใส่ข้าวคั่วค่ะพี่น้องจ๋า ใส่แนวอร่อย หนึ่งบวงนะจ๊ะเนาะ ใส่ผักนะคะพี่น้อง หอม ใบชีเลื่อย ใบมะกรูด หอม ใบสะระแหน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำปลาไปจักหน่อยค่ะพี่น้อง เพราะว่าตอนที่ข่อยร่วนข่อยปรุงแล้วนะพี่น้องเนาะ หอมพี่น้องเอ้ยแซ่บแล้วล่ะ เดี๋ยวขอชิมนะพี่น้องนะ ใส่มือหยิบนะพี่น้อง อร่อยมาก อร่อยเนาะค่ะเนาะ ต้องเจ้าของด้วยค่ะพี่น้อง ต้องหัดลาบให้ลูก เพราะว่าข่อยนะ กินเปรี้ยวจักหน่อยเนาะลูกบ่ค่อยกินเปรี้ยว ข่อยสิกินส้มจักหน่อย อีกอย่างหนึ่งข่อยใส่ไอ้ เดี๋ยว ไปเอาน้ำมะกรูดกันพี่น้องข่อยใส่มะกรูดเนาะใส่น้ำผิวมะกรูดนะพี่น้อง ใส่น้ำมะกรูดบ่แม่นผิวโอ้ยตายแล้วเว้า น้องข่อยมาใส่น้ำมะกรูดเนาะ บีบสูงๆ นะ มานี่นะคะพี่น้อง ข้อยใส่ยังน้ำปลาพี่น้อง คือข้อยใส่หลายเทื่อแล้วบ่ <laughs> มันสิบ่เค็มซะบ่ นี่ ใส่พริก พริกเผ็ดจักหน่อยข้อยอะ ใส่แนวแซ่บลงไปบาดนี้ นั่น ผงชูรส ชอบก็ใส่ ไม่ชอบก็ไม่ใส่เด้อ ข้าวคั่วลงไปพี่น้อง เนาะ คนสักก่อนบาด โคเลให้เข้ากัน เห็นบ่ สีสันจั่งใดพี่น้อง น่ากินบ่ ใส่ผักหอมลงไปโลดบาดนี้ เทกระจาดเลยนะพี่น้อง คนนะคะพี่น้องจ้า เสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ลาบหมู ลาบหมูจ้ะพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็สิลำลาพาจากกันไปแล้วเนาะค่ะ ซิมแล้วค่ะ แซ่บ อร่อย แซ่บหลายๆ ลำลาพาจากกันไปแล้วค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน ร่ำๆรวยๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เด้อค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ